อะไรนะ อยู่ตรงไหนไปหน้าประรามขอบคุณก่อนไปหน้าประรามขอบคุณเลยขโมยซีนเร็วขโมยซีนเร็วขโมยซีน เมื่อกี้นี่เลยนะ มาที่จ๋ามาที่จ๋า ตรงไหมเนี่ยตรงไหม เริ่ม
นี่มาวิแกจัดการมาวิแกจัดการเราเด็กเช่นกันร่วมเรามีพร้อมสามสี่สี่พร้อมสามสี่หนึ่งสองสามไป พวกเรา มีการจัดการพวกเราสร้างสรรค์เพื่อความสามัคคี รวมแรงรวมใจ รุ่นน้องรุ่นพี่ด้วยใจเรามีความเป็นหนึ่งเดียวกัน พวกเรา มีการจัดการมุ่งมั่นการงานเพื่อวันข้างหน้า ขนบธรรมเนียมประเพณีเรารักษา เพื่อวันข้างหน้าเราจะเป็นบัณฑิตที่ดี วิทยา การจัดการชื่อเสียงเรียกขานในนามคณะวิชา มุ่งมั่นการเรียนกิจกรรมดีเด่นทั่วหน้า สิ่งที่ได้มาคือความภาคภูมิใจ พวกเรา มีการจัดการตามงานตรงนั้นไม่มีวันไร้คุณค่า บัณฑิตที่ดีชื่อนี้จะอยู่คู่ฟ้า ในคณะวิชาวิทยาการจัดการสี่สามสองหนึ่ง นี่พร้อมพร้อมนี่เก็บมือพร้อมสองสามสี่
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
คณะมนุษย์นะครับคณะมนุษย์ให้ขยับออกไปให้ขยับออกไป วางมือหน่อยครับ ทุกคณะนะครับด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าประรำพิธีด้วยนะครับ เรียนนายกองค์การบริหารนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
ที่เคารพ กับผมในนามประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กีฬาภายในระหว่างคณะพยอมเกมประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาเป็นเกียรติ เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาภายในระหว่างคณะมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์พยอมเกมในครั้งนี้ การดำเนินงานการจัดการแข่งขันกีฬาได้เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และกำลังจะสิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ ลำดับต่อไปนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้เป็นเกียรติมอบเหรียญรางวัลให้กับกีฬา วอลเลย์บอลนะครับ และอันดับที่หนึ่งคณะมนุษยศาสตร์และสังคม ต่อไปเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง อันดับที่สาม ได้แก่คณะวิทยาการจัดการนะครับ